เครื่อง วันนี้เราจะมาตำแจ่ว แจ่วบักเลน พริก ใส่มะกอกด้วย ใส่ชูรสลงไปแล้ว ใส่ความตำพริก ปานนั้นยังกระเด็นอยู่ กระเทียมลง ตำเรื่อยๆ ตำจนละเอียดพุ้นละจ้ะ กระเด็น แหลกประมาณนี้นะจ๊ะ เอามะเขือเทศลง มะเขือเทศเราก็เสร็จสุกแล้ว คือสิเปรี้ยวดีเนาะมื้อนี้เนาะ ใส่มะกอกอีก ใส่มะกอกด้วย หอม หอมมะกอก ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา เสร็จเรียบร้อยจ้ะ แจ่วมะเขือเทศ แจ่วมะเขือเทศ แจ่วหมากเล่น มะกอกนำ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แจ่วบักกอก แจ่วบักเขือเทศเฮา กินกับลวกผักบัดนี้ แซ่บปานหยัง คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ไปแล้วจ้า